บิ๊กแดงสุดทนค่ะซัดข้าวเน่าอาบมะเร็งชาติแอฟริการุมคว่ำบาตรข้าวเก่าไทยแฉแผนฟอกขาวยิ่งลักษณ์ค่ะ บิ๊กแดงแฟนเพจค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่านะคะบิ๊กแดงแฟนเพจสนับสนุนให้ซื้อข้าวสารที่โกลเด้นเพจไม่ต้องกลัวปนข้าวเน่าอาบมะเร็งและยังได้ช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงครับ ด้านหมอวรงค์ค่ะบอกว่าถ้านายภูมิธรรมต้องการระบายข้าวแบบตรงไปตรงมาไม่เอาเกมการเมืองเข้าไปเพื่อฟอกขาวจำนำข้าวแล้วก็ฟอกขาวยิ่งลักษณ์ข้าวสิบปีควรจะเปิดประมูลไปนานแล้วนะล่าสุดเราได้เห็นข่าวนักการทูตในกลุ่มประเทศแอฟริกาค่ะซักถามกระทรวงต่างประเทศถึงข้าวสิบปีนะคะบางประเทศค่ะมองไปไกลว่ามีการเหยียดเชื้อชาตินะคะประชาชนชาวแอฟริกาด้วยค่ะจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีข้าวเก่าสิบปีนะคะโดยบอกว่าบทจบข้าวสิบปีขบวนการฟอกขาวยิ่งลักษณ์ค่ะถ้านายภูมิธรรมต้องการระบายข้าวแบบตรงไปตรงมาไม่เอาเกมการเมืองเข้าไปเพื่อการฟอกขาวจำนำข้าวและฟอกขาวยิ่งลักษณ์ข้าวสิบปีควรจะเปิดประมูลไปนานแล้วนะแต่สิ่งที่นายภูมิธรรมทำนั้นเนี่ยชัดเจนมากเพื่อหวังผลทางการเมืองนะต้องการสื่อว่าข้าวสิบปีเนี่ยยังดีไม่มีข้าวเน่าที่ผ่านมาเนี่ยถูกกลั่นแกล้งสามารถขายได้ราคาดีนะผลข้างเคียงที่กลายเป็นปัญหาหลักที่เกิดขึ้นก็คือความเชื่อมั่นของข้าวไทยนั่นเองนะคะไม่เพียงเฉพาะคนไทยค่ะแต่หมายถึงตลาดโลกด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราได้เห็นข่าวนักการทูตในกลุ่มประเทศแอฟริกานะซักถามกระทรวงการต่างประเทศถึงข้าวสิบปีบางประเทศเนี่ยมองไปไกลว่ามีการเหยียดนะคะประชาชนชาวแอฟริกาด้วยนะคะบทเรียนนี้ต้องทำให้นายภูมิธรรมได้คิดว่าทำอะไรต้องทำให้ตรงไปตรงมาโดยเฉพาะการเอาข้าวสิบปีมาฟอกขาวจำนำข้าวแล้วก็เพื่อฟอกขาวต่อให้ยิ่งลักษณ์ด้วยนะคะเพื่อรู้ทันนายภูมิธรรมประกอบกับเรื่องใกล้จบนะดังนั้นเนี่ยเป้าหมายหลักของเขานะคะเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือต้องการขายข้าวสิบปีให้ได้ราคาซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้าวที่ขายมีข้าวที่แบบไม่ใช่สิบปีผสมด้วยหรือไม่ปริมาณเท่าไหร่นะคะเพราะเคยมีผู้ชนะประมูลทิ้งข้าวนะคะเพราะมีข้าวขาวเนี่ยปลอมปนเข้ามานั่นเองค่ะหมอวรงค์ก็บอกว่าอยากให้สรุปให้พี่น้องประชาชนนะคะได้รับทราบเพื่อรู้ทันเกมที่เขาเดินดังนี้ก็คือหนึ่งค่ะยกเลิกประมูลข้าวชุดนี้รอบสี่นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะเปิดประมูลข้าวสิบปีล็อตนี้ปลายเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแต่มีการประกาศยกเลิกประมูลเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะก่อนยื่นซองเพียงวันเดียวค่ะตามประกาศเนี่ยจะยื่นซอง สามสิบเอ็ด มกราแต่เปิดซอง แปด กุมภาพันธ์นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ต้องเสียเวลาไปร่วมครึ่งปีนะเพื่อสร้างเพื่อไทยการละครตอนข้าวสิบปีกินได้ สอง ค่ะอคสค่ะจัดเรียงกองข้าวทั้งทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่นะหลังจากที่ประกาศยกเลิกประมูลทางอคสก็ได้ประกาศให้เอกชนค่ะไปจัดเรียงกองข้าวประกาศลงวันที่ หก มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้ภาษีประชาชนไปประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็เกิดการเปลี่ยนกระสอบข้าวขึ้นใหม่นะคะโดยอ้างว่ามีบางกระสอบเนี่ยข้าวแตกนะแต่สิ่งที่อคส.ทำนั้นถือว่าความผิดสำเร็จแล้วนะเพราะว่าข้าวจำนำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นสัญญารับฝากข้าวดูแลข้าวนะคะต้องเป็นความรับผิดชอบของทางเจ้าของคลังค่ะไม่ใช่หัวหน้าคลังแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการเปิดคลังนะหลายครั้งมากเพื่อประมูลก็ไม่เคยต้องเอ่อเสียงบประมาณจัดเรียงกองข้าวนะสิ่งที่ประชาชนสงสัยก็คือการลงทุนจัดเรียงกองข้าวขึ้นใหม่เนี่ยทำทำไมนะคะเพื่ออะไรมีการนำข้าวไม่ใช่สิบปีเนี่ยเข้าไปผสมด้วยหรือไม่นะคะและข้อสามค่ะมีข้าวกระสอบใหม่ปะปนจำนวนมากนะหลังจากที่การจัดเรียงกองข้าวมีการเปลี่ยนกระสอบใหม่ที่ไม่พบรหัสนะคะไม่ไม่มีการพ่นรหัสไว้ประจำกระสอบข้าวเนี่ยนะคะจากภาพผ่านสื่อเนี่ยเราก็พบว่ามีกระสอบใหม่เนี่ยจำนวนมากแล้วก็ที่สำคัญนะตามภาพผ่านสื่อเนี่ยทำไมต้องเอากระสอบใหม่เนี่ยลงไปซุกในกองข้าวด้วยนะจนประชาชนก็สงสัยนะว่าจัดฉากมีความสำคัญก็คือมีการนำข้าวที่ไม่ใช่ข้าวสิบปีเนี่ยเข้าผสมด้วยหรือไม่นะคะข้อสี่ค่ะมาสู่กินข้าวสิบปีโชว์สื่อนะคะสิ่งที่อคส.จัดฉากเนี่ยนำมาสู่การกินข้าวสิบปีโชว์สื่อของนายภูมิธรรมครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมแล้วก็ครั้งที่สองจัดแบบยิ่งใหญ่เลยนะเพราะว่าเชิญสื่อไปร่วมทำข่าวจำนวนมากในทันทีค่ะวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะในช่วงดังกล่าวเนี่ยก็นายภูมิธรรมเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์เองว่าข้าวสิบปีเนี่ยกินได้ข้าวยังหอมมีจมูกข้าวไม่ใช่ข้าวเน่านะน่าจะขายได้กิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะคะบางครั้งเนี่ยเขาก็พูดบอกว่าราคา สิบแปด บาทนะคะแต่นายภูมิธรรมคงลืมไปว่าโกดังนี้เคยประมูลกิโลละ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทนะในปี ห้าเจ็ด แล้วก็ปี ห้าแปด นะคะแต่ผู้ชนะรับไปบางส่วนเพราะว่ามีข้าวขาวปลอมปนมานั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะนายภูมิธรรมยังไม่มีคำชี้แจงนะเรื่องที่มีข้าวขาวปลอมปนสรุปแล้วเนี่ยข้าวในคลังเนี่ยมีข้าวขาวเท่าไหร่ข้าวหอมมะลิเท่าไหร่นะคะไม่มีความชัดเจนค่ะที่น่าแปลกใจเนี่ยทีมเจาะข้าวลงทุนหรือเอาข้าวกระสอบใหม่มาเจาะด้วยนะคะห้าค่ะจัดเตรียมผู้ประมูลนะคะมาสร้างราคาค่ะในการกินข้าวสิบปีโชว์สื่อเนี่ยมีการเตรียมผู้ที่จะมาร่วมประมูลด้วยนะคะให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมประมูลบางรายเนี่ยก็บอกว่าให้ราคาเลยสิบห้าบาททั้งๆที่นายภูมิธรรมเนี่ยบอกว่าเป็นข้าวหอมมะลิแต่ว่าในอดีตเนี่ยข้าวนี้ก็ถูกทิ้งร่วมสิบปีแล้วนะคะเพราะว่ามีข้าวขาวเนี่ยปลอมปนผู้จะประมูลเนี่ยพร้อมซื้อราคาดีโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าตกลงแล้วมีข้าวขาวปลอมปนกี่ตันนะแล้วก็แปลกไหมอันนี้ก็คือตั้งคำถามนะว่ามันก็แปลกนะคะซึ่งข้อหกเขาบอกว่าปริมาณข้าวที่แท้จริงเนี่ยไม่ชี้แจงด้วยนะคะมีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะให้ข้อมูลว่านะคะตามที่ประชาชนเนี่ยเข้าใจนะคะว่าข้าวสิบปีเนี่ยมีเหลือประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นตันนะคะแต่เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ค่ะมีการประมูลออกไป ห้าพัน ตันนะคะแล้วก็ผู้ประมูลเนี่ยก็รับข้าวครบข้าวก็ควรจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น ตันเรื่องนี้เนี่ยจึงเป็นข้อสงสัยว่าข้าวล็อตสุดท้ายเหลือเท่าไหร่กันแน่นะคะระหว่างที่ หนึ่งหมื่น ตันกับ หนึ่งจุดห้า หมื่นตันนะคะซึ่งก็ยังไม่มีคำชี้แจงจากนายภูมิธรรมนะถ้าเหลือ หนึ่งจุดห้า หมื่นตันเนี่ยก็แสดงว่ามีการเอาข้าวใหม่ไปเติมหรือไม่นี่ก็คือข้อสงสัยนะคะเจ็ดค่ะการตรวจคุณภาพแล้วก็สารปนเปื้อนเนี่ยทำเองแบบเงียบๆนะหลังจากที่ทางสังคมเนี่ยก็คลางแคลงใจนะมีสื่อบางสำนักเนี่ยนำข้าวสิบปีไปตรวจก็พบว่า มีสารอะฟลาท็อกซินนะคะจึงเกิดกระแสถึงการคุ้มครองผู้บริโภคแต่ส่วนของรัฐเองเนี่ยเพราะว่ามีการส่งตัวอย่างข้าวมาตรวจแบบเงียบๆนะแทนที่จะเชิญนักวิชาการมาร่วมสุ่มเก็บตัวอย่างข้าวนะคะ ปากก็บอกว่าใครสงสัยเนี่ยมาร่วมได้แต่ทำจริงเนี่ยทำเงียบๆนะที่น่าสนใจก็คือข้าวสิบปีที่ส่งมาตรวจเนี่ยมีคุณภาพโดยรวมไม่ต่างจากข้าวถุงที่ซื้อมาจากร้านค้าข้างกระทรวงนะคะซึ่งอันนี้ก็น่าสงสัยนะคะซึ่งข้อแปดเขาบอกว่าเดินหน้าประมูลเพื่อฟอกขาวกระทรวงพาณิชย์เดินหน้าเปิดประมูลตามข่าวนะน่าจะปลายปลายเดือนพฤษภาคมนะคะปลายเดือนนี้นี่เองนะหรือว่าต้นเดือนมิถุนายนโดยไม่รู้ใดๆว่าถึงความเสียหายนะต่อความเชื่อมั่นของข้าวไทยผลฟอกขาวจำนำข้าวเพื่อฟอกขาวยิ่งลักษณ์จะได้ผลหรือไม่ต้องติดตามนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยผลกระทบของเพื่อไทยการละครนะทำลายชื่อเสียงข้าวไทยที่สะสมมาไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ปีไปเรียบร้อยแล้วนะคะขณะที่ทางเพจบิ๊กแดงแฟนเพจค่ะได้โพสต์ข้อความนะบอกว่าบิ๊กแดงแฟนเพจสนับสนุนให้ซื้อข้าวสารที่ Golden Place นะคะไม่ต้องกลัวปนข้าวเน่าอาบมะเร็งและก็ยังช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรงครับนะคะอันนี้ก็เป็นบิ๊กแดงนะที่ออกมาชี้เป้าว่าซื้อที่นี่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติค่ะสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ